บทวิเคราะห์ เพลงไหนยากที่สุดบนเส้นทางแห่งตำนาน ต้นข้าวสุปรียา สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตอกดราม่าอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมภูผาอัศวิน กับคุณน้ำฟ้าสุพรรษา มีประเด็นที่ต้องบอกว่า ยิ่งค้นลึก ยิ่งทึ่งมาชวนคุยกันครับ
สวัสดีค่ะคุณภูผา เป็นประเด็นที่หลังจากที่เราได้เห็น list เพลงทั้งหมดที่น้องต้นข้าวสุปรียาใช้ในการประกวดแล้ว มันเกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นในใจเราสองคนทันทีเลยค่ะพี่ภูผา
ใช่เลยครับ ตัวเลขที่น่าเหลือเชื่อ หกสิบแปด เพลง กับเด็กผู้หญิงอายุเพียง สิบสาม ปี มันคือคลังเพลงที่นักร้องอาชีพบางคนยังต้องใช้เวลาสะสมทั้งชีวิต และคำถามที่เราอยากจะชวนทุกคนมาขบคิด และวิเคราะห์ไปพร้อมกันในวันนี้ก็คือ ในบรรดา หกสิบแปด เพลงทั้งหมดนั้น คุณคิดว่าเพลงไหน คือบททดสอบที่ยากที่สุดสำหรับเธอ
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ เพราะความยากมันมีหลายมิติเหลือเกิน ทั้งยากเชิงเทคนิค ยากเชิงอารมณ์ หรือแม้กระทั่งยากในเชิงยุทธวิธี ถ้าอย่างนั้นน้ำฟ้าขออนุญาตเปิดประเด็นในมุมของน้ำฟ้าก่อนเลยนะคะ
น่าสนใจมากครับ น้ำฟ้าคิดว่าเพลงไหน
สำหรับน้ำฟ้าถ้ามองในมิติของความลึกซึ้งทางอารมณ์ที่เกินวัยนะคะ น้ำฟ้ายกให้เพลงสุดแค้นแสนรักค่ะ พี่ภูผาลองนึกภาพตามนะคะพี่ภูผา เด็กอายุ สิบสาม ที่โลกทั้งใบควรจะเต็มไปด้วยความสดใส จะต้องขุดค้นเอาอารมณ์โกรธแค้น ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง และความอาฆาตพยาบาทออกมาจากส่วนไหนของความรู้สึก มันไม่ใช่แค่การจำเนื้อร้องและทำนองแล้วค่ะ
มันคือการสวมบทบาทเป็นนักแสดงชั้นครูเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มันคือการที่จะต้องเข้าใจแก่นแท้ของความทุกข์ทรมานในเพลงนั้นจริง ๆ เพื่อที่จะถ่ายทอดมันออกมาทางน้ำเสียงและแววตาได้ การร้องเพลงนี้ให้ดี มันคือการแสดงที่ต้องออกมาจากความเข้าใจในชีวิต ซึ่งมันยากเหลือเกินสำหรับเด็กคนหนึ่ง นี่คือความยากลำดับแรกที่น้ำฟ้ารู้สึกทึ่งในตัวเธอค่ะ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับน้ำฟ้า การตีความที่ก้าวข้ามช่วงวัย คือพรสวรรค์ที่หาได้ยากจริง ๆ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมอง มามองในเชิงศาสตร์และศิลป์ของการร้องเพลงลูกทุ่ง แบบวัดกันที่เทคนิคล้วนๆ ผมยังคงต้องยกให้เพลงที่เป็นเหมือนยอดเขาเอเวอเรสต์ของวงการ นั่นก็คือเพลง ดาวเรืองดาวโรยของราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
เพลงนั้นที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงครู หรือบทเรียนสุดท้ายของนักร้องลูกทุ่งเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพลงนั้นเปรียบเสมือนข้อสอบปลายภาคฉบับสมบูรณ์ ที่อัดแน่นทุกศาสตร์เอาไว้ในเพลงเดียว ทั้งลูกเอื้อนเก้าชั้นที่ไม่ได้วัดแค่ความยาวของเสียง แต่มันวัดการควบคุมลมหายใจที่สม่ำเสมอ และความนิ่งของเส้นเสียง การควบคุม dynamics ที่ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาอย่างมีศิลปะ และช่วงเสียงที่กว้างมากจนนักร้องหลายคนต้องถอย การจะร้องเพลงนี้ให้รอดก็ว่ายากแล้ว แต่การร้องให้ดีจนคนยอมรับ มันคือการพิสูจน์เป็นความเป็นยอดฝีมือ ซึ่งเธอก็ทำได้
เท่ากับว่า สุดแค้นแสนรักคือความยากด้านจิตวิญญาณ ส่วนดาวเรืองดาวโรย คือความยากด้านร่างกายและเทคนิค แต่ดูเหมือนพี่ภูผายังมีอีกมุมมองหนึ่งซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะบางครั้งอุปสรรคที่ยากที่สุด ไม่ได้มาจากสิ่งที่ซับซ้อนที่สุด ผมมีความคิดอีกมุมหนึ่งว่า เพลงที่ยากที่สุดสำหรับน้องต้นข้าว อาจจะเป็นเพลงที่คนส่วนใหญ่คิดว่า ง่ายที่สุดก็ได้ครับ
น้ำฟ้านิ่งคิด อืม เพลงที่ง่ายที่สุด แต่กลับกลายเป็นโจทย์ที่ยากที่สุด น้ำฟ้าพอจะนึกออกแล้วค่ะ พี่ภูผากำลังหมายถึง เพลงที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หนูไม่รู้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพลงนั้นในทางเทคนิคแล้วอาจจะไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นที่สุดวันนั้น มันได้กลายเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดในเชิงจิตวิทยาและกลยุทธ์ ตลอดเส้นทาง เธอสร้างภาพลักษณ์ของนักร้องเสียงทรงพลัง ผู้พิชิตเพลงยาก การต้องสลัดภาพนั้นทิ้งทั้งหมด แล้วกลับไปร้องเพลงที่ต้องการแค่ความน่ารักสดใสแบบเด็กๆ มันอาจจะเป็นความท้าทายที่เธอเองก็คาดไม่ถึง
มันคือความยากในการทำลายภาพจำของตัวเอง ในวันที่สำคัญที่สุด เป็นมุมมองที่น่าสนใจและน่าขนลุกมากค่ะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่า ความยากของการเป็นศิลปิน มันไม่ได้อยู่แค่ในบทเพลง แต่อยู่ในการตัดสินใจ และแรงกดดันที่มองไม่เห็นด้วย
และในว่าบททดสอบที่ยากที่สุดของเธอจะเป็นเพลงไหน สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ เด็กผู้หญิงคนนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่าพรสวรรค์ไปแล้วครับ สิ่งที่เราเห็นบนเวที คือผลึกของความพยายามที่อยู่เบื้องหลังม่าน
ใช่เลยค่ะ เราพูดถึง หกสิบแปด เพลง แต่เราอาจจะลืมนึกไปว่า กว่าจะร้องได้หนึ่งเพลงอย่างสมบูรณ์แบบ น้องต้องซ้อมกี่ร้อยกี่พันเที่ยว ในขณะที่เด็กคนอื่นกำลังวิ่งเล่น น้องอาจจะกำลังฝึกควบคุมลมหายใจ ในขณะที่เพื่อนๆกำลังดูการ์ตูน น้องอาจจะกำลังฟังเพลงต้นฉบับซ้ำไปซ้ำมาเพื่อแกะทุกรายละเอียด นี่คือความยากที่แท้จริงที่ผู้ชมมองไม่เห็น มันคือวินัยและความเสียสละที่น่าชื่นชมที่สุดค่ะ
ถูกต้องครับ และเรื่องราวของเธอ โดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ในเพลงหนูไม่รู้ มันไม่ได้ทำให้ตำนานของเธอด่างพร้อย แต่กลับทำให้เรื่องราวของเธอยิ่งใหญ่ขึ้น มันสอนให้เรารู้ว่า อัจฉริยะก็สามารถผิดพลาดได้ แต่สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นตำนาน คือวิธีการที่เขาลุกขึ้นสู้หลังจากที่ล้มลง
จริงที่สุดค่ะ น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นแค่แรงบันดาลใจให้กับเด็กที่อยากเป็นนักร้องอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่เรื่องราวของเธอคือแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่มีความฝัน มันคือข้อพิสูจน์ว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจ คือสิ่งที่สามารถพาเราไปได้ไกลกว่าที่ใครจะคาดคิด
เธอคือบทพิสูจน์ของคำว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร เธอคือแสงสว่างที่ทำให้เราเห็นว่า ไม่ว่าบททดสอบในชีวิตจะยากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ด้านอารมณ์ เทคนิค หรือจิตใจ หากเรามีความรักและความทุ่มเทที่แท้จริง เราก็จะสามารถก้าวข้ามมันไปได้
และนั่นคือเหตุผลที่เรื่องราวของต้นข้าวสุปรียา จะยังคงถูกเล่าขานต่อไป ไม่ใช่ในฐานะแชมป์แต่ในฐานะแรงบันดาลใจที่ไม่มีสิ้นสุด
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องตอกดราม่าด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ผ่านมาหนูทำการบ้านมาจริง จากวันนี้ต่อไป ประตูที่มีคำว่าโอกาสจะเริ่มเปิดง่ายขึ้นทีละบาน ถ้าคุณเพิ่งรู้จักเธอวันนี้ ลองฟังให้สุดท่อนนี้ คุณจะได้ยินความกตัญญูในลมหายใจขึ้นต้น คุณจะเห็นความสุภาพในวิธีเธอยกมือรับไมค์ และคุณจะรู้สึกความไม่ยอมแพ้ในทุกตัวโน้ตที่ไม่ปล่อยหล่น เรารู้ว่าชีวิตศิลปินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันคือการซ้อมในวันที่ไม่มีใครเห็น การขึ้นเวทีในวันที่หวั่นไหว และการยิ้มให้คนดูในวันที่ตัวเองเหนื่อยที่สุด แต่เพราะเธอเลือกจะซ้อมต่อ เราจึงเลือกจะเล่าต่อ เราเห็นศิลปินมามาก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำให้ห้องทั้งห้องอบอุ่นขึ้นเมื่อเริ่มร้องท่อนแรก ต้นข้าวทำได้ และในฐานะนักข่าว เราอยากบันทึกประโยคนี้ไว้ในเทปข่าว You deserve it ไม่ใช่เพราะวันนี้ยืนอยู่ตรงไหน แต่เพราะทุกวันก่อนวันนี้ เธอยืนซ้อมอยู่ตรงเดิม